เมื่อกี้เกือบไม่ได้ไปอินโดนีเซียแล้วทุกคน เพราะว่าไม่มีตั๋วกลับค่ะ ซื้อตั๋วไปอย่างเดียวไม่ซื้อตั๋วกลับเนาะ เกือบไม่ได้ไปเนาะ
ทริปนี้สู้ชีวิตมากจากอ่อนนุชไปดอนเมืองด้วยรถไฟฟ้าจะรอดไหมพาไปเปิดวาร์ปที่กินลับราคาหลักสิบในสนามบินนาทีระทึกที่เกือบทำให้ปาไม่ได้บินไปอินโดสุดท้ายวินาทีที่ได้เจอแฟนเป็นยังไงไปดูในคลิปนี้เลยจ้ากับปลาทำไรพาลุยอินโดนีเซีย
จะ และนาที สุด
สวัสดีค่ะ นี่คือวันแรกของการเดินทางไปอินโดนีเซียนะคะ ก่อนเราจะเดินทางเราก็ต้องมาแพ็คกระเป๋ากันก่อน ทุกคนนั่งลืมพาสปอร์ตนะคะ มีกระเป๋าอันนี้นะคะ แบกขึ้นเครื่อง เจ็ดกิโล แล้วก็อันนี้ว้าย ก็อันนี้กระเป๋า กระเป๋าโหลดนะคะ สิบกิโล ไปเดินดูรอบๆว่าที่ดอนเมืองนะมีอะไรแบบอัปเดตใหม่บ้าง สองพันยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ปากำลังจะกด Grab ใช่ไหม Grab แท็กซี่เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทถึง ห้าร้อย กว่าบาทเลยทุกคน ก็ยังไม่รวมกับค่าทางด่วนด้วยนะที่เราจะต้องจ่าย ปาเลยคิดว่าอาจจะ ไปด้วยรถไฟฟ้าแทน คิดว่านั่งยาวๆไปเลยถึงหมอชิด แล้วก็ไปเปลี่ยนสถานีใต้ดินนะคะ เอ็ม อาร์ ที ที่หมอชิด ไปเปลี่ยนสถานีอีกทีที่บางซื่อ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปที่สนามบินดอนเมืองนั่นเองนะคะทุกคน ราคาประหยัดกว่าแน่นอน ให้ทุกคนตามมานะคะ ดูว่าของกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ กับกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบจะรอดไหมนะคะ
เริ่มต้นตั้งแต่ บี ที เอส อ่อนนุชนั่งยาวๆมาถึง บี ที เอส หมอชิดเลยค่ะ พอถึงหมอชิดแล้วเราก็เดินลงมาต่อ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรนะคะ พอมาถึงที่นี่แล้วลงบันไดเลื่อนไปก็จะเจอที่ขายตั๋วสำหรับ เอ็ม อาร์ ที แล้วค่ะทุกคน นั่งไปแค่สองสถานีเองแป๊บเดียวก็ถึง เอ็ม อาร์ ที บางซื่อแล้วค่ะ พอถึง เอ็ม อาร์ ที บางซื่อแล้วเดินตามป้ายที่เขียนว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยนะ มาถึงสายสีแดงแล้วกดซื้อตั๋วไปที่สถานีดอนเมืองนะคะ ให้เลือกชานชาลาที่ไปรังสิตนะจ๊ะ ระวังขึ้นผิดฝั่งนะ ค่ารถแค่ ยี่สิบ บาทตลอดสายเองค่ะ คุ้มมาก นั่งมาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงสถานีดอนเมืองแล้วค่ะทุกคน ใครที่มาดอนเมืองแล้วอยากตัวปลิวแบบปาแนะนำให้เอาของมาฝากไว้ที่นี่เลยค่ะ จุดฝากกระเป๋าอยู่ตรงชั้นสองทางเชื่อมระหว่างอาคารหนึ่งกับอาคารสองสังเกตง่ายๆเคาน์เตอร์สีน้ำเงินขาวแบบนี้เลย
โอเคทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปหาที่กินลับในสนามบินดอนเมืองนะ ไป ไปดูกัน
ศูนย์อาหารลับนี้อยู่ตรงทางเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีแดงกับตัวอาคารสนามบินนะคะ พาไปดูของดีที่หลายคนมองข้ามนั่นคือศูนย์อาหารที่ถูกและวิวเลิศที่สุดในดอนเมืองค่ะ วิธีการก็ง่ายๆแค่เดินไปแลกบัตรที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปสแกนซื้อของกินได้เลยจ้า ศูนย์อาหารนี้บอกเลยว่าราคามิตรภาพมาก ใครไม่อยากกินของแพงในสนามบินต้องมาที่นี่เลย
แล้วอาหารที่นี่มีให้เลือกเยอะมาก
ที่สำคัญคืออร่อยจริงปา confirm ศูนย์อาหารที่นี่ปิดตอนประมาณสามทุ่มนะคะทุกคนแล้วตอนนี้สามทุ่มแล้วมันก็มีร้านนี้เปิดอยู่ปาก็เลยเลือกกินร้านนี้ค่ะ
เฟิร์ม
ผัดกะเพรา
ร้อน
ที่บอกว่าลับเพราะว่าที่เนี่ยมีที่นั่งดูวิวกินข้าวไปแบบเพลินๆเลยค่ะทุกคน feel ดีมากราคาประหยัดคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใครจะบินหรือเพิ่งลงเครื่องแวะฝากท้องที่นี่ได้เลยนะรับรองกระเป๋าตังค์ไม่ฉีกแน่นอนจ้า
ราคา
จาการ์ตาอยู่นั่นตอนตีสอง เมื่อกี้เกือบไม่ได้ไปอินโดนีเซียแล้วทุกคน เพราะว่าไม่มีตั๋วกลับค่ะ เราซื้อตั๋วไปอย่างเดียวไม่ซื้อตั๋วกลับเนาะ เกือบไม่ได้ไปเนาะ เราเข้ามาไวหน่อยเพราะว่าอยากหาที่ชาร์จแบต ที่ชาร์จแบตแบตหมดแล้วค่ะ
และแล้วในที่สุดเราก็วาร์ปมาถึงสนามบินอินโดนีเซียแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก ออกมาข้างนอกปาเรียก Grab นะคะ สะดวกและปลอดภัยที่สุด พี่คนขับที่นี่ใจดีมากชวนคุยตลอดทางเลย ระหว่างทางไปที่พักก็เห็นวิวบ้านเมืองเขาสวยแปลกตาไปอีกแบบค่ะ ทุกคนรู้สึกหายเหนื่อยเลย และแล้ววินาทีที่รอคอยก็มาถึงในที่สุดปาก็ได้เจอแฟนแล้วค่ะทุกคน เดินทางมาทั้งวันตอนนี้ตาจะปิดแล้วค่ะ ความหวานเอาไว้ก่อนตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะสำหรับทริปอินโดนีเซียของปาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ คลิปหน้าปาจะพาไปดูว่าอยู่อินโดนีเซียวันๆปาทำอะไรบ้างกินอะไรบ้าง สนุกแค่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่องปลาทำไรไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้ปาในการตัดต่อคลิปต่อๆไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในคลิปนี้ค่ะ รักนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย